เป็นนายหน้า BigBot เอ ไอ อย่างไรครับ ให้ได้เดือนละแสนทุกเดือนตั้งแต่เดือนที่ สาม เป็นต้นไป คลิปนี้เฉพาะคนสนใจการสร้างงานออนไลน์ด้วยระบบนายหน้าเท่านั้นครับ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่า BigBot คือใครนะครับ ผมแนะนำให้คุณดูวิดีโอชุด BigBot คือใครก่อนนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่า เฮ้ย BigBot เอ ไอ นี่มันทำงานได้เยอะมากๆเลย แต่วิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำเคล็ดลับสำหรับคนที่สนใจจะสร้างรายได้ภายในระยะเวลาสั้น คือเดือนที่ สาม คุณจะมีรายได้เดือนละแสนเป็นต้นไป แล้วก็จะมากขึ้นทุกเดือนนะครับ ด้วยการเป็นนายหน้านะครับจำหน่าย BigBot เอ ไอ นั่นเองนะครับ เราไปที่ BigBot Big Market นะครับ แล้วก็เลือกโปร ซึ่งผมจะแนะนำทุกคนนะครับ เคล็ดลับที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้นะครับ เดือนละแสนเนี่ย ผมจะแนะนำที่ BigBot รายปีนะครับ โปรรายปีเนี่ยอยู่ที่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ซึ่งวันละ สิบ บาทเนี่ยคุณจะได้ครบฟังก์ชันแบบ full function นะครับ หรือจะเป็นรายเดือน แต่ก็จะไม่ full function นะครับ รายปีนี่จะเป็น full function คุณก็สามารถสมัครแล้วก็ซื้อได้เลย พอคุณซื้อคุณอัปเกรดเสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณไปดูที่เมนูส่วนตัวของคุณนะครับ คุณสามารถตั้งโค้ดของคุณได้เลยว่าโค้ดคุณคืออะไร แล้วให้เพื่อนเนี่ยมาเป็นเพื่อนกับ BigBot แล้วเอาโค้ดนี้ให้กับเขาเวลาเขา register เท่านั้นนะครับ เขาจะกลายเป็น community คือชุมชนของคุณเลย และเมื่อเขาอัพตามคุณนะครับ คือ copy วิธีการตามคุณนะครับ คือรายปีเหมือนกัน คุณจะได้ค่านายหน้าจากเขาเนี่ยหกร้อยบาทนะครับ ทีนี้มาดูสูตรลับที่ผมจะบอกทุกคนกันนะครับ วันนี้ผมจะให้ทุกคนเนี่ยควานหาเพื่อน สิบ คนตามสูตรผมนะ ที่จริงมันมากมากมากกว่า สิบ คนได้กี่คนก็ได้ unlimit แต่สูตรเนี่ยผมจะเริ่มต้นที่ สิบ user ที่สนใจจริง ๆ ย้ำนะคุณต้องหาคนสนใจจริง ๆ นะครับ เมื่อคุณแนะนำได้ สิบ user นะครับ ขาย เอ ไอ ให้กับเขานะครับ คุณจะได้ค่าคอมมิชชั่นอ่า user ละ หกร้อย ก็ สิบคูณหกร้อยเท่ากับ หกพัน คุณได้ละเดือนแรก หกพัน บาท พอเดือนที่สองเลยครับ สิบ user นี้นะครับ ก็ทำ copy วิธีการทำงานคุณเหมือนเดิมฮะไปขยายขายต่อนะครับเขาได้มาอีกคนละ สิบ user กลายเป็น หนึ่งร้อย user ตรงนั้นบริษัทยังคงจ่ายค่า affiliate ค่านายหน้ากับเรานะครับ user ละ หนึ่งร้อย บาท เราจะได้ หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อย เท่ากับ หมื่น บาท เดือนที่เดือนที่สองเลยคุณได้ หมื่น บาท พอเดือนที่สามนะครับ ร้อย user นั้นก็ copy วิธีการเช่นเดียวกับเรานะครับ ไปขายอีก สิบ user ก็จะกลายเป็น พัน user พัน user บริษัทยังคงให้คอมมิชชั่นเรานะครับ user ละ ร้อยนะครับ จากการเป็นนายหน้ากลายเป็นว่าเดือนที่สาม พันคูณร้อย เท่ากับ หนึ่งแสน บาท เดือนที่ สาม คุณจะได้รับแล้ว หนึ่งแสน บาท แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเดือนที่ สี่ ครับ เพราะว่า พัน user นั้นก็ต้องไปทำงานต่อ เพราะทุกคนต้องการเงินอย่างรวดเร็วด้วยเคล็ดลับนี้นะครับ คุณก็จะกลายเป็นว่าคุณจะมีเงิน หก หลักตั้งแต่เดือนที่ สาม เป็นต้นไป ทีนี้ถามว่าเจ้าโปรรายปีนี้ได้อะไรบ้าง full function ใช้ได้หมดฮะ เอ ไอ Chat เอ ไอ Art นะครับออกคอร์สเรียนต่างๆฮะการสร้าง เอ ไอ การสร้างรูป การสร้างระบบต่างๆของ เอ ไอ ทุกอย่างคุณจะได้หมดเลย ไม่ว่า เอ ไอ จะอัปเดตข้อมูลข่าวสารอะไรก็ตามนะครับ คุณจะได้รับหมด และคุณก็จะได้อ่านอัปเกรดด้วย นี่คือวิธีการสร้างเรียกว่าค่านายหน้านะครับในการที่คุณจำหน่าย เอ ไอ BigBot เห็นไหมฮะ นี่คือ digital product ที่คุณสามารถทำเงินได้ ถ้าคุณเห็นว่า สาม เดือนมันได้เงินขนาดนี้ให้คุณทำตามเคล็ดลับที่ผมบอกครับ